วันนี้แม่จอยมาแนะนำนะคะ นี่คือเตียงหยกของ GNR นะคะ ซึ่งนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมหรือคนที่มีปัญหาสุขภาพค่ะ แม่จอยซื้อใช้เองทั้งหมดนะคะ ตัวชิ้นใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วก็คือไว้ให้สามีนอน ส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่ารุ่น Rainbow นะคะ ก็จะมีไซส์ไซส์ใหญ่ จริงๆ อันนี้คือมันเป็นรุ่น Limited Edition ก็รุ่นนี้จะเป็นไซส์เล็กค่ะสำหรับผู้ที่เริ่มทดลองใช้นะคะ คนที่ชอบนั่งสมาธิ คนที่ชอบพกพาติดตัว คนที่ชอบเอาไปใช้ที่ออฟฟิศได้นะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ เตียงหยกนะคะของ GNR เนี่ยเหมาะกับใครนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ไปนวดหรือว่าเอ่อไปทำกายภาพหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ การใช้งานง่ายมากๆนะคะ เขาก็จะมีตัวเนี้ยอ่ะเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะนี่วัสดุดีงามมากๆนะคะ มันจะมีไฟขึ้นแบบนี้ค่ะ การใช้งานกดแบบนี้นะคะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งเวลานะคะ หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ แบบนี้ ส่วนใหญ่แม่จอยจะตั้งอยู่ที่ประมาณ สี่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นการตั้งอุณหภูมินะ อุณหภูมินะคะ ตอนปัจจุบันเมื่อก่อนแม่จอยจะเริ่มที่ประมาณ สี่สิบ องศานะคะ หลังจากช่วงแรกๆผ่านไปปุ๊บปัจจุบันนอนอยู่ที่ ห้าสิบ องศาแล้วตั้ง สี่ ชั่วโมง นอนได้แบบสบายๆเลย ปัจจุบันแม่จอยจะใช้หมอนอันนี้ค่ะ หมอนอันนี้เป็นของ Mister Big ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่ เพราะว่าแบรนด์นี้เขาผลิตสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่โดยเฉพาะอยู่แล้ว แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะ แม่นอนแม่จอยนอนแบบนอนแบบนี้อันจริงๆเขาจะมีแผ่นบางๆอีกสองชั้น แต่แม่จอยนอนแบบนี้เลยคือสบายมากนะคะ วิธีใช้นะคะ ใช้ควบคู่กันก็คือนี่ค่ะ วางหน้าเป็นแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็นอนตอนกลางคืนได้เลยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่โดยเฉพาะนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับร่างกายส่วนอื่นนะ อ่ะเนี่ยอย่างเช่นตอนที่กลางคืนแม่จอยนอนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นอนลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ มันจะเข้าเบ้าคอพอดีเลย มันจะเข้าเบ้าคอพอดีเลย ก็แล้วก็หลับไปได้เลยค่ะ หลับไปได้เลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้แบบเลือดลมดีด้วยนะ ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นแบบชัดเจนนะคะ หรือถ้าเราซื้อเป็นแบบชิ้นใหญ่แบบนี้มาใช่ไหม เราก็เอาไปวางบนที่นอนได้เลยค่ะ เนี่ยสมมุติอันนี้คือที่นอนก็เอาหมอนวางแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวนี้วางแบบนี้ แล้วเราก็นอน นอนแบบนี้ไปได้เลย นอนแบบนี้ไปได้เลย ก็จะได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คือได้ได้ทั้งตัวเลยนะ ก็คือได้หลังได้สะโพกได้ลงไปถึงขาเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างตัวใหญ่น้ำหนักเยอะนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะให้ตัว ตัวเนี้ยตัวหินเนี้ยค่ะ เขาปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยความร้อนออกมาเยอะๆ เพราะว่าอันเนี้ยเม็ดค่อนข้างใหญ่นะคะ เขาจะปล่อยปล่อยปล่อยค่าความร้อนออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือเอาปูปูบนที่นอนปกติเลยค่ะ แล้วก็นอน นอนแบบนี้นะคะ จะนอนแบบนอนคว่ำนอนหงายนอนตะแคงได้หมดเลยนะคะ มันก็จะมีการปล่อยพลังงานความร้อนออกมา และสมมุติว่า และสำหรับใครนะคะที่มีทั้งสองผืนนะคะ มีทั้งตัวใหญ่แล้วก็รุ่นเรนโบว์แล้วต้องการที่จะเหมือนเป็นการแบบ เอ่อเข้า steam นะคะ ก็คือเอาสองอันนี้มาประกบกัน มาประกบกันนะ แล้วก็เอาผ้าห่มค่ะ เอาผ้าห่มมาคลุมนะคะ นอนแบบนี้ปึ๊บ นี่เลยนะคะ จะทำให้แบบ มีเหงื่อออกนะคะ เหมือนเป็นการเข้าตู้อบเลยนะคะ เหมือนเป็นการเข้าตู้อบเลย เดี๋ยวนี้แม่จอยจะมาจริงจังอีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้ยังไม่ได้จริงจังนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้จริงจัง เลยเล่าไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ที่สำคัญนะคะ เขาจะมีถุงถุงแบบนี้ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราใช้งานเรียบร้อย เราอยากจะพกเขาไปแบบเดินทางไปด้วย ก็คือใส่ถุงนี้แล้วก็พกติดตัวไปใช้ในระหว่างที่เราเดินทางได้เช่นกันค่ะ
ใครที่สนใจก็ลองสอบถามที่แบรนด์ GNR ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีตั้งอยู่ที่ในงานบ้านและสวนด้วย หรือว่าทักสอบถามแบรนด์ได้โดยตรงเลยค่ะ